สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
อิดโอพาเที่ยว
อิโอพาเที่ยว
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์กันครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คุณกบ
เดินตามแม่ไปเลยครับ ไงครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน
อะไรนะยังมี ของไว้แบบ
หรอ
แบบกระจก
หรอ แล้วมีตัวอะไรอีกลูก
ตู้ปอ
มีไดโนเสาร์ปะ มี แล้วมีกระจกด้วยเหรอครับ
มีปลา
ที่บอกมีปลาด้วย
มีหมาหมู
เดินตามแม่ไปเลยครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กบ โอวาเดียว